บทอธิษฐานขอขมากรรมเพื่อเปิดดวง ให้สวดก่อนนอน หรือหลังปฏิบัตินั่งสมาธิ ให้ตั้งนะโมสามจบ และว่าตามว่า Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa dvārattayena kataṃ. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้กรรมทั้งหลายนั้น จงเป็นอโหสิกรรม ขอท่านๆ ทั้งหลายโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย ตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ ผู้มีบุญคุณ และเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดให้กรรมทั้งหลายจงเป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ขออนุญาตมีชีวิตที่เป็นสุข เป็นอิสระ ได้เหมือนคนทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่ติดตามตัวมาตั้งแต่อดีต ขอให้มีอิสระต่อกันและกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภ ยศ สุข สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตนเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวงด้วยเทอญ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ